แป้งเกาหลี แป้งเวียดนาม แป้งญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยคะเอาแล้วมันต่างกันยังไง คุณคะ แป้งก็คือแป้งอะ เวลาที่เราสอนนักเรียนในคอร์สเนี่ยนะคะ ก็เราก็จะแนะนำเรื่องแป้งเรื่องส่วนผสมอื่นๆเนี่ยนะคะ อย่างแป้งอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำนักเรียนว่าอุ้ยสมัยนี้มันมีแป้งแบบเยอะแยะมากมายนะคะ มาจากหลายสัญชาติด้วยกันนะคะ เช่นแป้งเกาหลี แป้งเวียดนาม แป้งญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยคะ นักเรียนก็จะถามว่าอ้าวแล้วมันต่างกันยังไง คุณคะ แป้งก็คือแป้งอะคือพอเรามองด้วยตาเปล่ายังไงมันขาวๆเท่ากันละเอียดเท่ากันดมกลิ่นเหรอมันก็กลิ่นแป้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณได้ทำการทดลองทำนะคะ เวลาที่ทดลองทำเนี่ยคุณก็จะต้องใช้สูตรแบบที่มันเป็นสูตรเดียวกันน่ะแล้วให้แตกต่างกันที่แป้งเท่านั้นนะคะ แล้วเราจะได้รู้ผลมันออกมาเป็นยังไง แต่นักเรียนก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ผมก็ต้องซื้อแป้งมา3อย่างแล้วมาทดลองสิครูครับครูช่วยทดลองเราก็ทำคลิปให้ผมหน่อยได้ไหมอันนี้นะคะ เราก็เลยต้องทำมาสนองกับต้องการของนักเรียนเรานะคะแล้วก็เผื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยนะคะ ว่าแป้งนี้มันต่างกันยังไงนะคะ แต่คลิปนี้นะคะบอกก่อน มันไม่ได้เป็นการแจกสูตรนะคะ อันนี้เน้นการทดลอง หลังจากที่เราตีมาสักพักนึงแล้วนะคะ เราก็จะมาดูตัวโดของตัวขนมปังนี้นะคะว้าวเริ่มมีความแตกต่างกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ญี่ปุ่นก่อน ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่ามีความชุ่มชื้นมากกว่าอันอื่นนะคะ แต่ก็เริ่มเนียนได้เร็วมากกว่าอันอื่นเหมือนกันนะคะ ส่วนแป้งเวียดนามนะคะ ก็คือแบบว่ากลางๆ แล้วก็เริ่มเป็นก้อนโดแล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนทางเกาหลีอันนี้นะคะ ก็ยังค่อนข้างไม่เข้ากันสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาตีมากกว่าอันอื่นนะคะ อันนี้คือหลังจากที่เราตีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาขึง window pane ของทั้ง 3 อันนี้นะคะ ก็เรียงตามนี้เลยนะคะ อันนี้ มาดูที่ญี่ปุ่นกันก่อนนะคะ เนื้อสัมผัสนุ่มมากนะคะแล้วก็แป้งก็ค่อนข้างเหนียวเลยนะคะ มาดูเวียดนามกันบ้างนะคะ เนื้อสัมผัสก็พอๆกันนะว่ากันตามจริงอะแต่ว่าอันนู้นเขาจะดูแบบว่าเนียนละเอียดกว่านิดนึงนะคะ ความยืดหยุ่นพอๆกันนะ เดี๋ยวมาดูที่เกาหลีกันบ้างนะคะ ของเกาหลีเนี่ยระยะเวลาในการตีอ่ะตอนที่เราตีขึ้นโดอ่ะเขาจะขึ้นฟิล์มได้ช้ากว่าคนอื่นประมาณสัก 1-2 นาทีเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ของเกาหลีเนี่ยค่อนข้างจะดูดซึมน้ำเข้าไปได้น้อยกว่าอันอื่นนะคะเพราะว่าสังเกตตอนที่ตีแล้วมันค่อนข้างจะแบบว่าติดก้นโถแล้วก็มีติดข้างๆขอบโถเยอะนะคะอ่ะก็ขึง window pane ได้เหมือนกันแต่สำหรับความนุ่มมือในการดึงทั้ง3อันนี้นะคะของเกาหลีเนี่ยก็จะมีความ พูดตามตรงว่ามีความนุ่มมือน้อยกว่าอันอื่นนะคะแต่ว่าหลังจากที่อบเป็นขนมปังแล้วมันจะรสชาติต่างจากอันอื่นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยตอนที่เราทำการทดลองเนี่ยเราจะทำการทดลองแบบว่า ขั้นตอนเดียวซึ่งเราจะไม่ใช้สารเสริมเลยนะคะเพื่อที่จะให้ไม่มีอย่างอื่นมาแบบปะปนนะคะจะได้รู้ผลจริงๆนะคะ ขนมปังที่เราทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยนะคะวิธีที่เราจะดูได้ดีที่สุดก็คือเราก็ต้องฉีกดูเนื้อสัมผัสข้างในมันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มฉีกกันทีละอันเลยนะคะเดี๋ยวจะเริ่มจากญี่ปุ่น เวียดนามแล้วก็ไปเกาหลีนะคะ เนื้อสัมผัสก็ค่อนข้างนุ่มมากเลยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามีความเป็นใยเป็นแผ่นใยอย่างเงี้ยดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งของแป้งเวียดนามกันบ้างนะคะว่าแป้งเวียดนามนี้จะออกมาเป็นเนื้อสัมผัสยังไงบ้างนะคะ ที่แน่ๆนะคะของแป้งเวียดนามเนี่ยมันจะมีความเป็นกลิ่นหมักน้อยกว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เป็นแป้งญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเนื้อสัมผัสเขาก็ถือว่านุ่มพอๆกันนะคะสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูแป้งฝั่งเกาหลีกันบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ สำหรับแป้งทั้ง3อย่างนี้นะคะที่มาจาก3สัญชาติแบบแป้งญี่ปุ่นแป้งเวียดนามแป้งเกาหลีนะคะเอาจริงๆอ่ะต้องบอกเลยว่าทั้ง3แป้งนี้ทำขนมปังออกมาได้ดีพอๆกันเลยนะคะแต่ว่าจะให้คะแนนเหนือกว่านิดนึงนะคะก็คือตรงแป้งนิปปอนญี่ปุ่นนี้เองนะคะคือแป้งตัวนี้เนี่ยมัน จะมีคะแนนเหนือกว่าแค่นิดเดียวนะไม่ได้เยอะมากนะคะก็คือความหอมแบบว่าความหอมของแป้งเนี่ยแป้งหมักเนี่ยมากกว่าอันอื่นอยู่นิดเดียวเองค่ะส่วนเนื้อสัมผัสเนี่ยของตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีความนุ่มมากกว่าอีก2ตัวอยู่อีกนิดเดียวเหมือนกันนะคะแต่ว่าเอาจริงๆต่างกันไม่มากเลยนะคะแป้งทั้ง3ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแป้งที่ดีในตลาดเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะสรุปง่ายๆว่าขอให้คุณมีความเข้าใจในกรรมวิธีการทำขนมปังนะคะไม่ว่าคุณจะหยิบแป้งอะไรมาถึงแม้จะเป็นแป้งในประเทศแป้งอะไรคือจะแป้งยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะคิดว่าคุณจะทำขนมปังออกมาได้ดีทุกอันเลยค่ะขอให้คุณมีความเข้าใจเป็นหลักนะคะ